ในคลิปเรื่องราวของโมริโคโกโร่นะครับหนึ่งในหัวข้อที่ผู้คนมาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายก็คือเรื่องอายุของคุณลุงโมริโคโกโร่ที่เราเรียกกันว่าคุณลุงเนี่ยแหละแต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้มากอย่างที่คิดทำให้ผมหยิบประเด็นนี้ครับมาพูดถึงกันต่อในคลิปนี้เลยนะฮะกับหัวข้ออายุตัวละครต่างๆในเรื่องโคนันขอเน้นเฉพาะตัวละครหลักแล้วก็คนที่สามารถหาข้อมูลได้อย่างจริงจังนะครับส่วนคนที่เป็นการคาดการณ์ประมาณการหรือว่าไม่ได้มีข้อมูลอย่างชัดเจนใน Official เนี่ยก็จะไม่ได้พูดถึงละกันมาลองดูกันครับว่าแต่ละคนจะอายุมากหรือน้อยกันอย่างที่เราคาดไว้หรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลย ข้อมูลส่วนใหญ่มาจากหนังสือ Official อย่างโคนันดริลนะครับเป็นเรื่องราวข้อมูลเบื้องหลังตัวละครต่างๆโดยเริ่มมาที่พระเอกของเรากันก่อนเลยครับคุโดชินิจิอายุอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปีนะครับตามข้อมูลอ้างอิงซึ่งก็ถือว่าเป็นนักเรียนมัธยมปลายอย่างที่เขาบอกเอาไว้เราก็ประมาณม ห้า หรือม หก นะฮะส่วนตอนกลายร่างเป็นโคนันแล้วครับจะอยู่ที่ หกถึงเจ็ด ขวบก็กลายเป็นเด็กประถมโรงเรียนที่ไทยก็ประมาณป หนึ่ง ป สอง อะไรประมาณนี้นะครับเช่นเดียวกับโมริรันครับตามข้อมูลในมังงะอายุ สิบหก ปีนะครับแต่พอมาเป็นในเวอร์ชันอนิเมะเนี่ยมีการเปิดเผยว่าอายุ สิบเจ็ด ปีในตอนที่ชื่อว่ากองถ่ายปริศนาแห่งนางาซากิแต่อย่างไรก็ตามครับอายุเท่านี้ก็ถือว่าเทียบเท่ากับชินิจินะฮะอยู่ในช่วงวัยเดียวกันและก็เรียนด้วยกันส่วนคุณพ่ออย่างโมริโคโกโร่ครับหลายคนที่ได้ดูคลิปเรื่องลับเรื่องลึกของโมริโคโกโร่ไปแล้วก็คงจะรู้กันดีว่าอายุเท่าไหร่แต่ขอย้ำมันอีกทีครับว่าที่เราเรียกกันว่าคุณลุงโมริเนี่ยอาจจะเรียกตามโคนันแต่จริงๆแล้วเขาอายุเพียงแค่ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด ปีเท่านั้นยังไม่ทันเข้าหลักสี่เลยซึ่งจะมีข้อมูลอ้างอิงนะครับว่าโมริกับคิสกิเอริเนี่ยพบรักกันตั้งแต่สมัยเรียนนะฮะแล้วก็มีรันออกมาตอนที่เขาอายุเพียงแค่ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบเอ็ด เท่านั้นถ้าบวกลบกันแล้วก็คือตามนั้นเลยส่วนคิสกิเอริครับคุณแม่ของรันนะฮะก็อยู่ในช่วงวัยเดียวกันก็คือ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด ปีโดยมีข้อมูลอ้างอิงมาจากเล่มที่ สิบเอ็ด ในไฟล์ที่ ห้า ครับบอกว่าเอรินั้นอายุ สามสิบเจ็ด และต่อมาครับเธอก็ได้จัดงานวันเกิดในตอนที่ เจ็ดร้อยเก้าถึงเจ็ดร้อยสิบเอ็ด นะครับโดยมีข้อมูลบอกว่าเธออายุ สามสิบแปด ต่อมาเป็นแก๊งนักสืบเยาวชนกันบ้างครับมิซึฮิโกะเอนตะอายุมิอายุเทียบเท่ากันนะอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด ขวบเท่านั้นก็ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมชั้นกับโคนันส่วนไฮบาระไอครับแน่นอนพอกลายเป็นไฮบาระไอแล้วก็คืออายุเท่าๆกันไปหมดเลยคือ หกถึงเจ็ด ขวบแต่จริงๆแล้วในฐานะมิยาโนะชิโฮครับเธออายุ สิบแปด เพราะว่าถูกส่งไปอยู่อเมริกาตั้งแต่เด็กครับและกลับมาที่ญี่ปุ่นมาทำงานให้กับองค์กรชุดดำก็คือตอนอายุ สิบแปด ปีโดยเปิดเผยมาในมังงะเล่มที่ แปดสิบเก้า ไฟล์ที่ เก้าร้อยสี่สิบแปดต่อมาคือผู้ดูแลอย่างดรอากาสะฮิโรชิตอนเริ่มเรื่องนั้นอายุ ห้าสิบสอง ครับโดยมีการจัดงานวันเกิดขึ้นในตอนที่ชื่อว่าโศกนาฏกรรมบนทำนบกันคลื่นแต่อย่างไรก็ตามนะครับพอทำเป็นเวอร์ชันอนิเมะแล้วเนี่ยไม่ได้มีการบอกอายุของด็อกเตอร์เอาไว้เหมือนในมังงะแต่ถ้าในมังงะจะอ่านได้ในไฟล์ที่ สี่ร้อยห้าสิบแปดถึงสี่ร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งอายุของดรอากาสะในตอนนั้นเป็นการจัดงานวันเกิดครบรอบ ห้าสิบสาม ปีซึ่งเท่ากับว่าตอนเริ่มต้นเรื่องมาก็คืออายุ ห้าสิบสอง นะฮะแล้วก็เพิ่มมา ห้าสิบสาม ซูซูกิโซโนโกะครับคุณหนูแห่งตระกูลซูซูกินะครับแน่นอนว่าเป็นเพื่อนร่วมชั้นของรันและชินิจิก็อายุเท่ากันครับคือที่ประมาณสิบเจ็ดปีส่วนคุณพ่อคุณแม่ของชินิจิอย่างคุโดยูสกุและคุโดยูกิโกะก็อายุ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด ปีเช่นเดียวกับพ่อแม่ของรันครับคือถ้าจะบอกว่าคุณลุงโมริโคโกโร่กับคิสกิเอริพบรักกันตั้งแต่สมัยวัยรุ่นพ่อแม่คุโดก็คงจะไม่ต่างกันเพราะว่าสุดท้ายแล้วอายุเท่ากัน ข้ามไปที่ฝั่งโอซาก้ากันบ้างนะครับกับสองตัวละครเด่นอย่างฮาโตริเฮจิและโทยามะคาซึฮะก็เป็นเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกับชินิจิและรันครับคืออายุ สิบเจ็ด ปีเท่ากันโดยมีการเปิดเผยมาในข้อมูลของโคนันริวส่วนคุณพ่อของเฮจิที่เป็นตำรวจใหญ่ในโอซาก้าเนี่ยไม่ได้เปิดเผยอายุออกมา ต่อมาคือเซรามาซึมิครับถ้าบอกง่ายๆเลยคืออายุ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปีแต่จริงๆแล้วมีข้อมูลที่เรียกกันได้ว่าต้องบวกลบคูณหารกันอย่างมากมายถ้าคิดง่ายๆก็คือเป็นเพื่อนของรันและชินิจิร่วมรุ่นเดียวกันแต่ถ้าว่าถ้าย้อนดูในไฟล์ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ครับเมื่อเซระและอากาอิได้พบกันครั้งแรกบนชายหาดซึ่งตอนนั้นเซระอายุ เจ็ด ขวบเท่านั้นซึ่งฮาเนดะชูคิจิพี่คนรองบอกว่าเป็นครั้งแรกที่อากาอิและเซราพบกันแต่ในส่วนของเนื้อหาจะบอกว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน สิบ ปีที่แล้วต่อมาในไฟล์ที่ หนึ่งพันสามสิบเจ็ด ครับเราได้เห็นว่าเซรายังไม่ได้เกิดมาเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อนบนเครื่องบินมีการระบุว่าเหตุการณ์ในฉากย้อนอดีตเกิดขึ้นเมื่อ สิบแปด ปีที่แล้วแต่ไม่ถูกต้องนะครับซึ่งแก้ไขเป็น สิบเจ็ด ปีในฉบับวางจำหน่ายแต่ตอนนั้นแมรี่กำลังตั้งท้องเซราอยู่และยังพูดถึงเรื่องนี้ด้วยซึ่งเพิ่มเติมประเด็นก่อนหน้านี้หมายถึงอากาอิไม่เคยพบกับเซราเลยหลังจากที่เธอเกิดมาซึ่งก็หมายความว่าเซราอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีมีข้อมูลของเบลมอตและแมรี่บนสะพานวอล์กฮอลล์ในไฟล์ที่ หนึ่งพันสี่สิบแปด ว่าเซราเนี่ยไม่ได้เกิดในช่วงเวลาที่ซึโตมุหายตัวไปและนั่นคือเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อนอีกปัจจัยหนึ่งก็คือเซราอยู่ในชั้นเรียนของรันซึ่งมีช่วงอายุระหว่าง สิบหกถึงสิบเจ็ด ปีดังนั้นครับก็สรุปกันง่ายๆว่าเซรามาซึมิก็น่าจะอายุ สิบหก ปีเป็นอย่างน้อยและ สิบเจ็ด ปีเป็นอย่างมาก นี่คือข้อมูลที่เขาเทียบมาให้นะสืบกันจนเหนื่อยแล้วก็ไปต่อกันกับคนพี่บ้างอย่างอากาอิชูอิจิอายุของเขาคือ สามสิบสอง ปีครับแต่ถ้าในร่างของโอกิยะซึบารุที่ปลอมตัวมาแล้วเนี่ยคืออายุ ยี่สิบเจ็ด ในฐานะนักศึกษาปริญญาโท พี่คนโตไปแล้วน้องคนเล็กไปแล้วก็มาถึงพี่คนรองอย่างฮาเรดะชูกิจิกันบ้างซึ่งคนนี้อยู่ที่อายุ ยี่สิบแปด ปี คนใกล้ชิดกลุ่มเพื่อนของโคนันก็ประมาณเท่านี้นะครับต่อไปขยับไปที่องค์กรตำรวจกันโดยจะพูดถึงตำรวจโตเกียวก่อนนะฮะสารวัตรเมกุเรจูโซครับมีเปิดเผยมาใน The Movie ยี่สิบห้า เจ้าสาวฮาโลวีนนะครับว่าเขาอายุ สี่สิบเอ็ด ปีส่วนตำรวจที่ยศใหญ่ขึ้นอย่างมัตสึโมโตะ คิโยนากะผู้กำกับการอาวุโสจากสำนักงานสอบสวนคดีอาญาครับยศใหญ่อายุเยอะนะฮะจากเนื้อเรื่องก็อายุ ห้าสิบสี่ ปีแล้วต่อมาเป็นผู้กำกับการหน่วยที่หนึ่งครับสังกัดของสารวัตรเมกุเระนะครับเขามีชื่อว่าคุโรดะเฮียวเอะอายุ ห้าสิบ ปีส่วนชากิชินทาโร่ผู้กำกับการหน่วยที่สองครับอายุ สี่สิบเก้า ปี สารวัตรชิราโทริมีการเปิดเผยในการให้สัมภาษณ์ของอาจารย์โกโชนะครับในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันสิบห้า ว่าเขาอายุ ยี่สิบแปด ปี ส่วนผู้หมวดทาคางิกับผู้หมวดซาโต้ครับสองคนนี้เหมือนจะอายุไล่เลี่ยกันแต่จริงๆแล้วก็ห่างกันอยู่ สอง ปีนะครับโดยมีการเปิดเผยมาในหนังสือมังงะเล่มที่ สามสิบหก ไฟล์ที่ สิบ ครับผู้หมวดทาคางิบอกว่าผู้หมวดซาโต้เนี่ยอายุมากกว่าเขา สอง ปี และในโคนันริวครับมีข้อมูลอ้างอิงว่าผู้หมวดซาโต้อายุประมาณ ยี่สิบแปด เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าผู้หมวดทาคางิอายุ ยี่สิบหกชิบะคาซุโนบุหนึ่งในตำรวจจากสำนักงานโตเกียวนะครับคนนี้มีข้อมูลอ้างอิงนะครับจากไฟล์ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบสอง จากมังงะเล่มที่ เจ็ดสิบเอ็ด ครับชิบะเรียนอยู่เกรด หก เมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วนั่นแปลว่าเขาจะอายุประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ขวบ ซึ่งทำให้พอบวกช่วงเวลาเข้ามาครับณเนื้อเรื่องปัจจุบันในไทม์ไลน์นี้เขาจะอายุ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ปี และเช่นเดียวกันครับในมังงะเล่มที่ แปดสิบ ไฟล์ที่ แปดร้อยสี่สิบแปด ชิบะนั้นเรียนอยู่ในระดับชั้นที่ต่ำกว่าคุณครูโคบายาชิซูมิโกะสองขั้น ซึ่งปัจจุบันนี้เธออายุ ยี่สิบหก และเป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนเทตัน และเรียนอยู่ชั้นที่สูงกว่าซากุระโกะหนึ่งขั้น ซึ่งเธออายุ ยี่สิบสาม ยังไม่พอแค่นี้นะครับ มีอ้างอิงเพิ่มเติมมาอีกครับในมังงะเล่มที่ เก้าสิบห้า ไฟล์ที่ หนึ่งพันสิบสาม นายโกะครับบอกว่าอายุเท่ากับชิบะ ซึ่งก็ต้องพูดถึงนายโกะต่อเลยนะครับ มิเกะนายโกะอายุ ยี่สิบสี่ ปี อ้างอิงจากมังงะเล่มที่ เจ็ดสิบเอ็ด ไฟล์ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ เธอบอกว่าเธอเรียนอยู่ระดับชั้นเดียวกับชิบะ และในเล่มที่ แปดสิบ ไฟล์ที่ แปดร้อยสี่สิบแปด ครับ เธอบอกว่าเธอเนี่ยอายุมากกว่าซากุระโกะหนึ่งปี ซึ่งซากุระโกะตอนนี้อายุ ยี่สิบสาม อาจจะสงสัยนะครับว่าซากุระโกะคือใคร นี่คือตัวละครที่ปรากฏตัวมาในเนื้อเรื่องแล้วก็มีประวัติว่าเป็นเพื่อนสมัยเด็กของมิเกะไนโกะและชิบะคาซุโนบุ ตำรวจสาวในหน่วยจราจรครับมิยาโมโตะยูมินะครับจากบทสัมภาษณ์ของอาจารย์ผู้เขียนครับในปี สองพันสิบห้า ให้การว่าเธออายุ ยี่สิบแปด ปี ต่อมาคือนากาโมริกินโซนะครับก็คือตำรวจจากหน่วยที่สองที่ชอบตามจับจอมโจรคิดนี่แหละในการเปิดตัวครั้งแรกของเขาจากยอดนักสืบจิ๋วโคนันในไฟล์ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับเขาอายุ สี่สิบเอ็ด ปีแต่ในภาคเมจิไคโตะครับตอนที่ สามสิบเจ็ด บอกว่าเขาอายุ สี่สิบสอง ปีนั่นแปลว่าผ่านวันเกิดของเขาไปแล้วระหว่างไทม์ไลน์ของทั้งสองซีรีส์ฟุรุยะเรครับหรืออามุโรโทรุหรือเบอร์เบิลนะครับตัวละครที่แฝงเข้าไปในองค์กรชุดดำแต่จริงๆแล้วเขาเป็นหนึ่งในทีมตำรวจปัจจุบันนี้อายุไม่มากไม่น้อยครับในไทม์ไลน์อยู่ที่อายุ ยี่สิบเก้า ปี ใกล้เคียงกับตัวละคร เอฟ บี ไอ สาวนะที่แฝงตัวมาเป็นอาจารย์เธอก็คือโจดี้สตาร์ลิงครับอายุ ยี่สิบแปด ปีจากในมังงะเล่มที่ ยี่สิบเจ็ด ไฟล์ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับและมีการอ้างอิงอีกครั้งในโคนันริวสาวจาก ซี ไอ เอ ครับฮอนโดฮิเดมิหรือชื่อในนามแฝงว่ามิซึนาชิเรนะโดยเธอก็อยู่ในองค์กรชุดดำเหมือนกันในฐานะคีปัจจุบันนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ครับและสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดครับคือตัวละครที่ถูกลดขนาดกลับไปเป็นเด็กก็คือคุณแม่เซระแมรี่มีการประเมินว่าปัจจุบันน่าจะอายุอยู่ที่ ห้าสิบสามถึ ถึงห้าสิบสี่ ปีครับ จากตอนที่ หนึ่งพันสามสิบเจ็ด นะฮะ แมรี่อายุ สามสิบหก ในช่วงที่ย้อนเวลาไป สิบแปด ปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นพอบวกช่วงที่ขาดหายไป สิบแปด ปี ปัจจุบันก็คือประมาณ ห้าสิบสามถึงห้าสิบสี่ ส่วนจอมโจรคิดของเราครับ รุ่นราวคราวเดียวกับชินิจินะครับ โดยการเปิดตัวครั้งแรกในนามของจอมโจรเนี่ยอายุ สิบแปด แต่จริงๆแล้วพอนับเป็นคุรุบะไคโตะซึ่งเป็นตัวตนจริงๆของเขาจะอายุที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปีเท่านั้น ก็ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับตัวละครหลักจากเรื่องโคนัน ส่วนคนอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวถึงเนี่ยอาจจะไม่ได้มีข้อมูลชัดเจนบอกไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับองค์กรชุดดำนะฮะอันนี้บอกเลยว่าเป็นความลับไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาบางคนไม่ได้มีชื่อจริงด้วยซ้ำอย่าว่าแต่อายุเลยซึ่งสรุปแล้วโคนันที่มีมาประมาณ สามสิบ กว่าปีแล้วเนี่ยถามว่าตัวละครมีการพัฒนาอายุเพิ่มมากขึ้นไหมก็ตอบว่ามีนะฮะแต่เป็นการมีแบบแรนดอมมากๆเลยบางคนก็อายุเพิ่มแต่บางคนก็อายุเท่าเดิมแต่ในระยะเวลา สามสิบ ปีครับที่เนื้อเรื่องนี้รันมาในไทม์ไลน์หลักนะฮะก็อาจจะเพิ่มขึ้นแค่ หนึ่งถึงสอง ปีเท่านั้นในเนื้อเรื่องตามแต่ที่ผู้เขียนเขาจะวางเอาไว้และตราบใดที่โคนันยังมีต่อไปครับก็ไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่เหมือนกันนะฮะเนื้อเรื่องก็เปิดเผยมาทีละนิดละหน่อยก็ไม่รู้ว่าอายุตัวละครจะเพิ่มขึ้นอีกตามไปด้วยไหมก็ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้หากชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน Watchemall กันได้และอย่าลืมกดติดตามครับเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปมีการ์ตูนอีกมากมายรออยู่เลยนะครับโคนันก็คือหนึ่งในนั้นด้วยสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ